ในพิธีปฐมนิเทศ บนโพเดียมหินอ่อน มีนกเค้าแมวสีขาวยืนอยู่บนนั้น ตัวของมันโตขนาดพอๆกับสุนัขป่า ดวงตากลมโตเบิกโพลง คอหันหมุนไปรอบทิศ มันมองดูนักเรียนแต่ละคนอย่างเงียบๆ ท่ามกลางเสียงพูดคุยราวกับเพิ่งแตกรังของเหล่านักเรียนใหม่ ฉันมองจ้องสบดวงตากลมโตนั้น ซึ่งมันก็จ้องกลับมาที่ฉัน ดวงตานั้นราวกับจะดูดให้สติของฉันเข้าไปอยู่ในภวังค์ ฉันยิ้มและโค้งให้นกเค้าแมวขาวตัวนั้น ก่อนจะมีมือของใครบางคนมาแตะที่ไหล่ของฉัน สกาเลตน้ำเสียงเล็กๆที่แสดงถึงความไม่มั่นใจ เหมือนฉันเคยได้ยินมาก่อน ฉันหันไปตามเสียงนั้น อ้าว โจแอน เธอเป็นไงบ้าง ฉันกล่าวทักทายหญิงสาวตัวเล็กผมสั้นหยักโศกสีน้ำตาล โดนพวกมือปราบและหมออีกาสอบปากคำละเอียดยิบเลยตั้งแต่ตอนนั้น พอพวกเขาปล่อยตัว ฉันก็รีบมาที่โรงเรียนเลยนี่ล่ะ ฉันยังไม่รู้จักใครเลยสักคน จนกระทั่งมาเจอเธอนี่แหละสกาเลต ดีใจจังเลย โจแอนยิ้ม พร้อมกับมองที่ผมของฉัน เพราะผมสีของฉันดูเด่นเลยทำให้หาเจอได้ง่าย ว่าแต่นี่ได้เวลาแล้วนะ ผู้อำนวยการยังไม่มาเริ่มกล่าวอะไรเลยเหรอ แปลกจัง โจแอนมองไปรอบๆ ผู้อำนวยการมารออยู่ตั้งนานแล้วล่ะ ก็นกเขาแมวตัวนั้นไง ฉันยิ้มมุมปาก อยู่บนโพเดียมนี่นา ก็ต้องเป็นผู้อำนวยการสิ แต่แต่นั่นมันเป็นแค่นกเขาแมวอ้วนตุ้ยธรรมดาต่างหากล่ะ เอ๊ะ หรือว่า ไม่ทันสิ้นคำ นกเขาแมวตัวเขื่องก็ผัดขนกระจุยกระจายไปในอากาศ เจ้านกตัวนั้นก็พันกายร่างเป็นทีโอดอร์ มาจิกราเซีย ผู้อำนวยการโรงเรียนเวทมนต์แชโดว์มูน ชายร่างสูงผมยาวขาวโพลน สวมชุดคลุมสีดำที่มีแสงแวววาวระยิบระยับเหมือนกับท้องฟ้ายามราตรี ที่คอสวมสร้อยทองคำตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนแชโดว์มูน เขาส่งยิ้มมาที่ฉันอย่างอ่อนโยน ก่อนจะปลายตามองไปรอบๆ นักเรียนแต่ละคนต่างจัดแถวเป็นระเบียบในทันที ทำเอาฉันกับโจแอนรีบหาแถวกันจ้าละวัน สวัสดีนักเรียนใหม่ทุกคน ทั้งห้องประชุมเงียบกริบ เมื่อเห็นร่างนกเขาแมวขาวกลายเป็นผู้อำนวยการ และทุกสายตาก็จับจ้องไปยังทีโอดอร์มาจิกราเซีย เมื่อเสียงก้องกังวานของเขากล่าวออกมา นักเรียนแต่ละคนตั้งใจฟังราวกับต้องมนต์ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเวทมนต์แชโดว์มูน ที่ซึ่งพวกเธอจะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ในฐานะพ่อมดแม่มดฝึกหัดไปอีกสี่ปี เขาหยุดพักหายใจครู่หนึ่ง นักเรียนแต่ละคนมาจากบ้านที่แตกต่างกัน พวกเราจึงอยู่ในสังคมที่หลากหลาย บ้างมาจากตระกูลแม่มด บ้างมาจากครอบครัวมนุษย์ แตกต่างกันทั้งฐานะ ชนชั้นทางสังคม นิสัยใจคอ แต่เมื่อพวกเธอได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว สิ่งที่ฉันอยากให้คำแนะนำก็คือการปรับตัว จงเป็นดังน้ำที่ไหลเปลี่ยนรูปร่างไปได้ตามภาชนะไม่ว่าที่แห่งไหนพวกเธอก็จะอยู่ได้ถ้ารู้จักปรับตัวฉันขอฝากเอาไว้เท่านี้ฉับพลันร่างของผู้อำนวยการก็กลายกลับไปเป็นนกเค้าแมวสีขาวโผบินออกจากห้องโถงหายไปอย่างรวดเร็ว สั้นได้ใจความฉันไม่เคยฟังโอวาทที่สั้นขนาดนี้มาก่อนเตรียมตัวตรวจวัดความสามารถได้แล้วครับนักเรียนใหม่ทุกคนเสียงนุ่มสบายรื่นหูของบุรุษผมยาวหยักศกสีดำดังขึ้นชื่อของผมคือเฟอร์เรตรีโวเวอร์เป็นศาสตราจารย์สอนวิชากลอนและวรรณคดีเขาโค้งทีหนึ่งเป็นการทักทายทุกๆคนก่อนจะกล่าวต่อ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับหอพักของโรงเรียนว่ามีความหมายหรือแตกต่างกันอย่างไรดังนั้นผมจะเป็นคนอธิบายให้ฟังนะครับหอคอยของโรงเรียนจะแบ่งออกเป็นสามหอหอมังกรทิศเหนือสำหรับผู้ที่มีพลังเวทมนต์มากหอหมีใหญ่ทิศใต้สำหรับผู้ที่มีทักษะด้านร่างกายที่ดีเยี่ยมและหอหมาป่าทิศตะวันออกสำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถเด่นไปในด้านใดด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่สามคนขนของบางอย่างเข้ามาตรงหน้าของโพเดียมความสงสัยใคร่รู้ก็พลันก่อขึ้นในใจของฉันฉันพยายามชะโงกหน้าไปดูว่าสิ่งที่เขาขนเข้ามานั้นคืออะไรคุณคนนั้นน่ะคุณผมสีควันบุหรี่ตรงนั้นน่ะอาจารย์เฟอร์เรตเรียกฉันเออค่ะฉันสะดุ้งโหยงทำเอาทุกคนในห้องประชุมหันมองฉันเป็นตาเดียวเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วห้องประชุมทำเอาโจแอนอายแทนอย่าทำตัวเด่นสิสกาเลตโจแอนสะกิดแขนเสื้อฉันยิกยิกไม่ต้องสงสัยหรอกครับเดี๋ยวก็ได้มาทดสอบกันทุกคนใจเย็นๆน่ะเดี๋ยวก็ถึงตาคุณแน่คุณผมสีควันบุหรี่ที่ด้านหน้าตรงนี้จะดูดซับพลังเวทมนต์และพลังกายของคุณได้เมื่อนั่งหย่อนก้นลงไปแล้วด้านซ้ายจะมีลูกแก้วคริสตัลสำหรับตรวจสอบปริมาณเวทมนต์ส่วนด้านขวาจะมีดาบที่ตรวจสอบพลังกายฟังทันไหมครับอ้าว เดินเข้ามาทีละคนแล้วนั่งบนเก้าอี้มือซ้ายจับลูกแก้วและมือขวาจับดาบแสงสว่างจะเป็นตัวบอกปริมาณพลังของแต่ละคนพอรู้ค่าพลังแล้วก็สามารถเลือกหอที่ตัวเองต้องการจะอยู่ได้เลยครับเราไม่ได้บังคับว่าพลังเวทมนต์เยอะจะต้องอยู่หอมังกร หรือพลังกายเยอะจะต้องอยู่หอหมีใหญ่หรือหากคุณไม่โดดเด่นอะไรเลยจะต้องอยู่หอหมาป่ามันก็แค่บอกค่าพลังให้รู้ถึงลิมิตของตัวเองอย่าเครียดกันเกินไปนะครับ มันใช่อย่างนั้นซะที่ไหนกันเล่า ฉันบ่นออกมาเบาๆ ถ้าทำไมหรอ โจแอนสะดุ้ง พลันหันมามองที่ฉัน ก็การเลือกหอพัก มันก็เหมือนกับการเลือกสังคมที่ต้องไปอยู่ไม่ใช่หรือไงล่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าคนที่มีพลังเวทมนต์น้อย แต่ดันเลือกไปอยู่หอมังกร ที่มีแต่ชนชั้นสูง หรือมีแต่คนพลังเวทเยอะ เข้าไปก็มีแต่จะโดนดูถูกเปล่าๆ แถมจะตามเพื่อนๆในหอไม่ทันเอานะสิ หรือหากคนที่มีพลังกายต่ำๆ แต่ดันไปเลือกเอาหอหมีใหญ่ ที่มีแต่พวกพลังกายสูงเข้า ก็มีแต่จะต้องเหนื่อยกว่าเพื่อนในหอไม่ใช่หรือไง เออ ก็นั่นนะสิ นี่มันไม่ต่างจากการบังคับหรอก คนที่อยู่ในที่ไม่เหมาะกับตัวเอง คงต้องเจอแต่กับความทุกข์แน่ๆ ฉันพูดพลางถอนหายใจ ทำเอาโจแอนหน้าเหวอ ที่หัวแถวเริ่มกันแล้ว ฉันอยู่ตรงด้านท้ายๆแถว เลยมองเห็นไม่ชัดนัก เวลาผ่านไปไม่นาน แถวก็เริ่มสั้นลงเรื่อยๆ นักเรียนที่เลือกได้แล้ว ต่างก็เดินแยกไปหาผู้ดูแลประจำแต่ละหอของตัวเอง มังกรเป็นสัตว์ที่สง่างามและทรงพลังอำนาจ เสียงของอาจารย์เฟอร์เลตพูดขึ้นขณะที่การคัดเลือกยังคงดำเนินต่อไป หมีใหญ่เป็นสัตว์ที่แข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ และหมาป่าอยู่กันเป็นฝูง ทำงานกันเป็นทีมและรอบคอบ เลือกหอที่ตัวคุณเองชอบก็พอ แถวเริ่มสั้นลงเรื่อยๆ จนกระทั่งอีกไม่กี่สิบคนก็จะมาถึงฉันแล้ว ฉันมองเห็นยายเจนิวาบอทริกนั่งบนเก้าอี้ แสงจากลูกแก้วในมือซ้าย สว่างเจิดจ้าจนแสบตา เธอส่งเสียง <laughs> ในลำคอ พลางส่งสายตามองมาที่ฉันด้วยท่าทางราวกับผู้ชนะ ก่อนจะเดินเชิดหน้าไปยังผู้คุมหอมังกร ฉันพลันครุ่นคิดในขณะที่อีกเพียงคนเดียวก็จะถึงตาฉันแล้ว ถ้าลูกแก้วส่องแสงสว่างก็จะเลือกหอมังกรแล้วนะ แต่ถ้าดาบส่องแสงสว่างก็คงอยู่หอหมีใหญ่ หรือถ้ามันไม่สว่างเลย ฉันก็คงอยู่หอหมาป่า ฉันครุ่นคิดอยู่อย่างนั้นจนกระทั่ง สการ์เล็ต สการ์เล็ต ชโลดิงเจอร์ เสียงเจ้าหน้าที่เรียกชื่อฉัน ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ฉันกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ รู้สึกลำคอเหนียวหนืด เพราะความตื่นเต้น ในขณะที่กำลังเดินไปยังเก้าอี้ทดสอบตรงหน้า
สวัสดีแฟนๆ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทางทีมงานจะย้ายวิดีโอไปลงบนแพลตฟอร์ม Rebel แพลตฟอร์มดูวิดีโอรูปแบบใหม่ ที่เป็นเว็บสตรีมมิ่งแอนิเมชันแอปแรกของไทย โดยบนแพลตฟอร์มจะทำให้แฟนคลับและครีเอเตอร์ได้มีโอกาสพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างวิดีโอเนื้อหาดีๆ ได้อย่างไม่มีข้อจำกัดอย่างแพลตฟอร์มอื่นๆ จะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการผลิต ดูและแชร์วิดีโอแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เราขอมอบสิทธิพิเศษจ่ายเพียง สามสิบ บาทในวันนี้ เพื่อจองแพ็กเกจดูตลอดชีพมูลค่า สามร้อย บาท สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at MinuteVideos แอดหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆแฟนๆทุกคน เพื่อให้แพลตฟอร์มนี้ของไทยไปได้ไกลทั่วโลก